ความเสี่ยงนะครับจากหุ้นที่ทำระบบหรือว่าแพลตฟอร์มล่มนะครับ เนื่องจากเมื่อกี้นะครับตัวระบบ Facebook นะครับ Instagram แล้วก็ Messenger นะครับระบบล่มไปนะครับ ดังนั้นนะครับผมมาคิดถึงความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้นะครับ ตอนนี้ก็คือในส่วนของมูลค่าความเสียหายนะฮะหนึ่งคือในส่วนของโฆษณานะครับที่จะลงนะครับ แล้วก็กำลัง run process อยู่นะครับ แล้วระบบมันล่มนะครับ หรือการค้าขายการ payment ต่างๆนะครับ ซึ่งพวกนี้นะครับพอมันชะงักไปปุ๊บนะครับ มันจะมีการที่ต้อง refund นะฮะหรือต้องมีการที่จะต้องชดเชยนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าสมมติว่านะครับมัน Impact มากๆนะครับ ในระดับที่บริษัทใหญ่ๆนะครับที่ใช้แพลตฟอร์ม หรือใช้ network หรือใช้ระบบนะฮะในการส่งข้อมูลนะครับ หรือว่าใช้สัญญาณในการส่งข้อมูลนะฮะเสียหายนะครับจากการที่ระบบล่มตรงนี้นะฮะอาจจะมีการฟ้องร้องกันได้นะครับ ฟ้องร้องในส่วนของคนที่ทำระบบ หรือคนที่ทำแพลตฟอร์มนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นตัว ธนาคาร นะฮะธนาคารล่มนะฮะของไทยเราก็มีค่าปรับนะครับ ก็คือล่มได้ห้ามเกินกี่ครั้งเพราะกระทบผู้บริโภคใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าสมมติคนที่ทำระบบหรือทำ network นะครับทำระบบล่มนะครับมูลค่าความเสียหายที่หายไปนะครับ ตรงนี้ ดังนั้นพวก Facebook นะครับ Instagram YouTube Google นะครับไม่ว่าจะเป็น พวก Grab TikTok อะไรพวกนี้นะครับ หรือคนที่ต้องใช้ GPS ต่างๆนะฮะ เรียกว่าเกิดเป็น Ecosystem ในระบบเศรษฐกิจนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดสมมติระบบเศรษฐกิจแบบดิจิตอลนะครับ ถ้าระบบล่มนะครับ แพลตฟอร์มล่มนะครับ ส่วนนี้ความเสียหายก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมหาศาลเหมือนกัน ดังนั้นต้องมี backup นะครับ ในส่วนที่เป็น manual เผื่อไว้ด้วยนะครับ หรือว่าในส่วนของข้อมูลเผื่อไว้ด้วยนะครับ เพราะบางทีถ้าระบบล่มไปปุ๊บนี่คือ ท่านจะหยุดชะงักเลยนะครับ ดังนั้นนะครับหุ้นนะครับที่ทำเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม หรือว่าระบบการส่งข้อมูล network ต่างๆนะครับ มีสิทธิ์นี่ฮะโอกาสที่จะโดนฟ้องร้องสูงมากนะครับ ไม่ต่างกับโรงกลั่นน้ำมันที่ปล่อยน้ำมันรั่วเลยนะครับ ดังนั้นถ้าสมมติข้อมูลหลุดนะครับ PDPA หลุดนะครับ หรือว่าการส่งข้อมูลไม่ได้นะครับ หรือว่าข้อมูลเสียหายต่างๆ ในการส่งข้อมูลทาง transfer ตรงนี้นะครับ มูลค่าความเสียหายระดับโลกนะครับ ไม่ใช่แค่ระดับประเทศนะฮะ ดังนั้นนะครับ หุ้นที่ มีความ Impact กับประชาชนทั่วโลกมากนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้รายได้มาก และมีโอกาสที่จะต้องสูญเสียรายได้มากจากการโดนฟ้องร้องเช่นกัน ดังนั้นส่วนนี้มันเป็นความเสี่ยงนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นจังหวะหนึ่งนะฮะถ้าสมมุติว่าเป็นระยะสั้นนะครับ ถ้าเรามองว่าสุดท้ายเป็นผู้ชนะนะครับ ก็หาจังหวะในการเข้าซื้อจากความเสี่ยงตรงนี้นะครับ ที่ระบบล่มต่างๆนานาราคาหุ้นลงมาแรงๆ ก็เป็นจังหวะเข้าซื้อนะครับ